กราบสวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านค่ะ การทำงานทุกอย่างอย่าให้ผิดพลาด ต้องทำแบบตั้งใจและมีสตินะคะ ซ้อเขียวก็เตือนไว้ให้คิดให้ฟังซื่อๆดอก สำหรับบางคนนะ ไปทำงานยังเมาค้าง ยังวินๆงงๆอยู่ แต่ว่าก็อยากไปเฮ็ดงานน่ะนะ อยากได้เงินเด้ซะ เฮ็ดจั่งใด อยากได้เงินเด้ซั่นค่ะ เพราะฉะนั้น เฮาต้องตั้งใจอย่างมีสตินะคะ ถ้าเราไม่มีสติ เขาด่าไม่พอไล่ออกเสียเงินเราด้วยนะคะ อย่าทำให้โอกาสที่เรามีอยู่ทุกวันนี้ให้มันเสียไป เพราะความโง่เขลาเบาปัญญาของเฮาเถอะพี่น้อง เพราะความไม่ตั้งใจเถอะนะคะ เพราะฉะนั้นให้ตั้งใจทำ รักในอาชีพ ไม่ว่าจะสายงานไหนให้รักและตั้งใจทำนะคะ ฝากไว้ให้คิดสำหรับคนที่ยังบ่รู้จักรักเจ้าของอยู่เนี่ย งานที่คุณอยู่ทุกวันเนี้ย คุณต้องรักในสายงาน เคารพในกติกา เคารพท่านประธาน เคารพหัวหน้างานนะคะ ผู้จัดการ ผู้จ่ายเงินเฮาคือพระเจ้านะคะ ผู้จ่ายเงินคือพระเจ้านะคะ เราต้องให้เกียรติเขา ถ้าเขาดีกับเรามันก็ดีค่ะ ถืกนายดีก็ดีไป ถืกนายบ่ดีนี่ ซ้อเขียวหันหลังให้แต่เห็นมื้อแรกเด้อ อย่าว่าแต่อันนี้เถอะ เฮาไปโดยแรงกายแรงใจพี่น้อง เฮาทุกข์เฮายากก็จริง เฮาไปเฮ็ดงานรายวันก็จริงอยู่ แต่เราไปด้วยใจรัก ข้อยอยากเฮ็ดงานให้เจ้านี่แหม จักข้อยเป็นจั่งใด นายจ้างบ่อึดบ่อยาก แต่ข้อยอยากไปเฮ็ดงานให้เจ้า เพราะข้อยฮักเจ้า ข้อยอยากเฮ็ดงานให้เจ้า คันเจ้าเป็นคนดี ข้อยอยู่จนฮอดมื้อเจ้าตาย หรือข้อยตายปาก็บ่แน่เด้ แม่นบ่ เพราะฉะนั้นคนที่เป็นนายจ้างก็พยายามดูแลเอ็นดูลูกน้องหน่อยนะคะ ลูกน้องเขาก็ต้องการมีนายจ้างที่ดี รักและเอ็นดู เป็นกันเองนะคะ บ่แม่นเบิดอยู่เทิงฟ้าพุ้น เห็นลูกน้องกอดแขนจุ้ย ถ้าตีอย่างเดียว ถ้าด่าอย่างเดียว ว่าแต่เจ้าของเงินหลายสิไปจ้างเขา โอ้ย เขาสิเงิดซั่นบ่ ให้คนใช้แรงงานน่ะ เขาละเลือกเจ้านายแท้ ถ้าคุณรักเขา เขาทำงานให้คุณถวายชีวิตเลยนะคะ คุณนายจ้างนะคะ อันนี้ชีวิตซ้อเขียวเด้นี่ คิดจังซี่ล่ะ ไผสิบ่คิดก็ซ่าง เจ้าสิเป็นจิกเป็นแจ่วทางใดก็ตาม การที่เป็นนายจ้างคน คุณอย่าทำตัวเหินอยู่บนฟ้านะคะ เจ้าบินขี่ได้คือนกบ่ ข้อยถามแหน่ คันบ่มีลูกน้องหมู่เจ้าสิได้ยืนมาเชิดหน้าสู้ตาอยู่จั่งซี้อยู่บ่ เจ้าเฮ็ดเองได้อยู่บ่งาน เจ้ามีแต่คำสั่งกับสมองมาสั่งมาเว้า มือไม่จับไม่บายนี่ เอา คุณจะสำเร็จบ่ ถ้าไม่มีลูกน้องที่มีความกตัญญูรู้คุณนะคะ ลูกน้องก็รักเจ้านายเด้ รู้จักรัก รู้จักให้ รู้จักกตัญญู ฮู้จักบุญ ฮู้จักคุณเด้ แต่หมายังฮู้จักเจ้านาย ฮู้จักคนเลี้ยง อันนี้คนคักๆ เป็นหยังสิบ่รู้จัก เพราะฉะนั้นน่ะ คุณเป็นนายจ้าง คุณต้องเอ็นดูลูกน้องด้วย ใครขาดตกบกพร่องในชีวิต คุณมีปัญหาอะไรในครอบครัว คุณเป็นเรื่องอะไร คุณมีปัญหาอิหยังเข้าไปตรวจสอบชีวิตของทีมงานลูกน้องเจ้าของบ่ เพราะว่าคนในงานน่ะ คนที่เป็นลูกน้องของคุณน่ะ เขาก็มีชีวิตจิตใจ เขาก็ต้องการที่จะให้เถ้าแก่หรือเจ้านายนี่มาเทคแคร์ มาเอาใจ มาดูแลความเป็นอยู่ของเขาหน่อย บ่แม่นโขกสับใส่เอาแต่ละมื้อแต่ละเว็น ย้านแต่บ่คุ้มค่าจ้าง เจ้าสิฟ้าวไปตายบ่ เป็นนายคน เขาไข้อยู่กะคุมเขาเฮ็ดเวียก เจ้าก็จ่ายค่าบ้านค่ายาเขาไปแหน่เปียง ซื้อยาให้เขากินแหน่เปียง มีน้ำจิตน้ำใจบ่ ใส่เขาเฮ็ดเวียกให้เขาไปพักผ่อนจัก 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง มันก็บ่พอสิทุกข์ตายดอกค่ะ เงินเก็บเงินกำไว้หั่น กำไว้หยัง ไว้เฮ็ดบุญจั่งซี้ตั๊ว เจ้าบ่มีเวลาไปวัดไปวา เจ้าก็มาเฮ็ดบุญกับลูกน้องผู้เขาตอบบุญแทนคุณเจ้าเนี่ย มีแต่เขาเฮ็ดให้เจ้า เจ้าจ้างเขา เจ้าจ้างเป็นเงินเขา บ่ได้เป็นหนี้เจ้าเด้ มีแต่เจ้าที่เป็นหนี้เขา คิดให้มันดีเด้อ ถ้าเขาไม่ทำคุณจะมีเงินไหมนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่เป็นนายจ้าง เป็นหนี้บุญคุณลูกน้องเด้ เพราะฉะนั้นต้องดูแลเขา คุณไม่มีเวลาไปทำบุญที่วัดที่วา คุณก็ดูแลลูกน้อง ครอบครัวเจ้าลำบากอีหยัง เจ้าบ่มีรถขี่ติ หรือว่าเจ้าเจ็บเป็นเอ็นอุ่น ครอบครัวลูกเต้าเจ้าเป็นจั่งใด ครอบครัวอยู่จั่งใด พ่อแม่เจ้าเป็นจั่งใด ก็สอบถามกันแหน่แม่ล่ะ มีโบนัสก็พอจ่าย มีอันใดพิเศษพิเศษให้รางวัลดีเด่นแหน่แหม ลูกน้องตั้งใจทำงาน เขาจะได้มีแรงกระตุ้นนะคะ มีแรงกระตุ้นในการทำงาน มีแรงผลักดันนะคะ คนที่เขาเห็นเจ้านายดีๆนะบ่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย เขาเห็นเขาแทบอยากนอนกราบตีนเจ้าพุ้นตั๊ว คันเจ้ายกย่อฮอปั้นลูกน้องนะพี่น้อง แต่อย่าเลือกที่รัก อย่ามักที่ชังนะคะ พยายามตีตนให้เสมอกับทุกคน แบบว่ารักให้เท่าเทียมกันนะคะ บ่แม่นลดโตไปเทียมเขาเด้ ความหมายนะ คือเราต้องให้เกียรติเสมอภาพกับทุกคน อย่าเลือกชั้นวรรณะ อย่าเลือกกูสิเอาผู้นี้ อย่าเลือกกูสิเอาผู้นี้ บ่แม่นเด้นะคะ บางทีนะ คนที่เจ้าฮักหลายๆ มันหักหลังเจ้าซ้ำ ซุมอยู่ใกล้ชิดเจ้านะ เจ้าพิจารณาให้ดี คนที่เขาอยู่หางแถวน่ะ เขาเฮ็ดงานลุ่มๆ ดอนๆ หัวตื้มหัวต่ำ หามค่ำหามรุ่งนะคะ ไปเบิ่งเขาแหน่ บางทีหัวหน้างานก็อย่าสิโขกสับผู้เขามารุ่นมาใหม่หลาย เจ้าของเป็นหัวหน้างานน่ะ ช่วยบริหารให้รักเจ้านายหน่อยนะคะ ประชาสัมพันธ์ให้ลูกน้องคนที่เขาเข้ามาใหม่มารุ่นนี่ โดยเฉพาะฝ่ายบุคคลหรือว่าฝ่ายที่ว่าเป็นหัวหน้าแผนกนะคะ พิจารณาตัวเองดีๆนะคะ ฝ่ายบุคคลนี่ก็พิจารณาแหน่ แต่ละคนเป็นจั่งใดจั่งใดก็เอาไปเสนอกับเจ้าของบริษัทแหน่นะคะ พอให้เพิ่นได้มีสติปัญญาลงมาเบิ่งในจุดนี้ บ่แม่นเบิ่งเอาแต่งานยอดออเดอร์กูเท่าไหร่ วันนี้กูจะส่งไปนู่นไปนี่ไปนี่เท่าไหร่ ได้เป้าไหม งานกูเสียไหม บาดงานบ่ได้เป้าสั่งมาใส่ผู้จัดการ บัดนี้ผู้จัดการก็มาทางหัวหน้าแผนก หัวหน้าแผนกก็ไปทางซุมอันลูกน้องรายวันกระโปกกระเปก บัดนี้ โอ้ย ซุมบ่รู้ขี้รู้หมาหยังก็เลยรับเคราะห์เอาอยู่หั่น อย่าไปเบ่งใส่กันนะคะ เราอยู่ในครอบครัวเดียวกัน เหมือนคนในบ้านหลังเดียวกันนะคะ งานน่ะ มันมีไว้ให้แก้ แต่ถ้าเราคุยกันด้วยเหตุผลน่ะ ด้วยความรักเมตตาซึ่งกันและกันน่ะ เลี้ยงกันแบบครอบครัวน่ะ งานจะไม่ผิดพลาดนะคะ เพราะเขาไม่กลัว ไม่เกรงกลัว แต่เขามีความเกรงใจนะคะ ถ้าคุณดีน่ะ ถ้าเขาเกรงกลัวแล้วเขาทำอะไรไม่ถูกนะคะ ผิดผิดถูกถูกในงานค่ะ แล้วถ้าเขาเกลียดคุณน่ะ เขาแกล้งคุณด้วยนะคะ โอ้ย สิไปเฮ็ดให้มันดีหยังกะดอแท้ มื้อๆ เว้นมาโขกสับแต่กู เฮ็ดให้มันผิดมันพลาดอยู่นี่ บ่ถืกใจไล่กูออก กูก็ออก ต้องเขาคิดจั่งซั้นเด้พี่น้องค่ะ เพราะฉะนั้นน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า ดูแลกันเป็นระดับชั้นไปนะคะ ฮักกันแพงกันค่ะพี่น้องค่ะ ไม่ว่าจะอยู่ระดับไหนก็คนเหมือนกัน มีหัวใจคือกัน สีแดงๆ คือกันนี่ล่ะ กินข้าวพาหัวใจ กินน้ำพาท้อง พาหัวใจลงไปคือกันนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าถือตนเป็นใหญ่ อย่าเอาเปรียบคนที่เขาด้อยกว่านะคะ ซ้อเขียวเป็นนายจ้างคนก็เป็นมาแล้ว เป็นลูกน้องคนก็เป็นมาแล้ว ชีวิตใดที่มันบ่ลำบาก ชีวิตใดที่มันมีความสุข ซ้อเขียวก็รู้จักเบิดแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นฝากไปไว้ให้คิดแหน่ อันเจ้านายใหญ่ๆ โตๆ นะคะ เบิ่งลูกน้องแหน่ อันเงินเอาไปนั่งกินอยู่ร้านอาหอกอาหารนะพี่น้องเอ้ย มันมีประโยชน์อีหยังอะ ซุมหมู่นั้น เขามาสร้างงานให้อยู่บ่ มีแต่ควักให้เขาวับวับอยู่ เขาถืกใจอีหยัง เขาเว้าอีหยังถืกใจ ได้จับได้บายเขาเนี่ยก็ควักให้เขาวับวับวับ อันซุมเฮ็ดเวียกรอดล้มรอดตายเคยยื่นให้เขาบ่ นี่ล่ะ พี่น้องคะ ซ้อเขียวบ่เลือกชั้นวรรณะ บ่ว่าไผเด้ บ่เว้าไผออกไผเด้ อันนี้พูดโดยรวมนะคะ ไม่ได้เจาะจงนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ การเป็นหัวอกของคนนี่ต้องดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะคะ เป็นไปได้ที่แต่ละบริษัทมีห้องปฐมพยาบาลจะดีที่สุดนะคะ ไว้ดูแลลูกน้องของเฮาเนาะ เสื้อผ้าขาดก็มีจักรมาหยิบให้เขาเจ้าแหน่ คันบ่มีซื้อให้ใหม่ก็ได้ พยายามแจกแหน่เสื้อผ้านะ อย่าสิขายคักหลาย เอาเปรียบโพดดอกเว้ย เห็นว่ามีลูกน้องหลายก็ได้ ก็ขายโพดขายโพก็แจกเขาแหน่ เพราะเขามีกำลังใจ ลางคนไปเฮ็ดงานต่างถิ่นต่างไกล บ่มีเงินพอบาทพี่น้อง ไปเริ่มต้นใหม่ที่เมืองกรุงนะคะ มีเงินติดกระเป๋าพอได้อยากได้กิน จักสิไปค่าสมัคร จักสิไปค่าถ่ายรูป จักสิไปค่าเช่าห้อง จักสิค่ารถ ค่าน้ำมูกน้ำมัน กินไปซั่วสิฮอดสิ้นเดือน เบิกก็บ่ได้บัดพี่น้อง โทรมาถามเอาอยู่บ้านแตกเทือดๆ อยู่ ไปเฮ็ดงานกรุงเทพฯก็เงินบ่พอใช้ โทรมาขอหมู่อยู่บ้าน พ่อแม่หาอยู่บ้านแล้วสิล้มสิตาย ส่งเรียนสูงก็พอแฮง ไปเฮ็ดงานยังบ่มุมเพิ่นอีกอยู่ โอ้ย หน่อยใหญ่เพิ่นว่าเถอะเว้ย เห็นแต่ผู้อื่นแน่เถาะ ให้มันเบิดไปซะ แนวจั่งซั้น อย่าให้มันเกิดแก่ครอบครัวผู้ใดเถาะ มันบ่ดีค่ะ พยายามยืนด้วยตัวเองนะคะ อย่าสร้างความลำบากให้กับคนอื่นนะคะ เจ้านายก็ฮักลูกน้อง ลูกน้องก็ยืนด้วยตัวเอง พยายามต่างคนต่างดูแลซึ่งกันและกัน ไปอยู่ครอบครัวใดก็ให้ครอบครัวของเฮามีความสุขค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ เพราะฉะนั้นฝากไว้ให้คิดนะคะ ค่ะ เดี๋ยวมาติดตามตัวเลขแนวทางของหวยฮานอยพ่อเสริฐกันได้เลยนะคะ ในงวดวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 67 ค่ะ มีตัวไหนไปดูกันจ้า ค่ะ พี่น้องเอฟซีคะ ก็มาสรุปหวยฮานอยของพ่อเสริฐงวดวันที่ 21 กุมภาพันธ์ 67 นะคะ วิ่งเด่น 8 รอง 9 กัน 6 ค่ะ รูด 8 รูด 9 นะคะ ค่ะ จับคู่ให้ 09 99 29 77 87 88 42 56 66 68 54 76 86 นะคะ เน้นไปที่ 09 99 29 87 88 86 นะคะ พ่อเน้นมาให้หกคู่นะคะ ตัวเน้นเน้นมาให้หกคู่นะคะ ส่วนสามตัวนะคะ เน้นมาให้หกคู่มี 09 99 29 87 88 และ 86 นะคะ ค่ะ ส่วนสามตัวมา 786 099 นะคะ 786 099 นะคะ แล้วก็ 029 154 887 942 นะคะ สามตัวมาที่ 786 099 029 154 887 942 นะคะ ค่ะ สำหรับเลขหน่วยเฉพาะกิจนะคะ เลขเฉพาะกิจนะคะ พ่อให้มาวิ่ง 8 กับ 9 รูดได้นะคะ ส่วนพิเศษนะคะ พิเศษมา 6 กับ 5 วิ่งรูด 6 กับ 5 นะคะ ค่ะ ส่วนปกตินะคะ นอยนะคะ นอยปกติ นอยพิเศษ นอย VIP นะคะ พ่อให้มา ส่วนเฉพาะกิจมี 8 กับ 9 นะคะ เฉพาะกิจ พิเศษ ปกติ VIP นะคะ พิเศษมาที่ 6 กับ 5 เฉพาะกิจมา 8 กับ 9 นะคะ ปกติ นอยปกติมา 7 กับ 1 นะคะ นอย VIP มา 2 กับ 9 แบบย่อๆ นะคะ แคปหน้าจอค่ะ ค่ะ ซ้อเขียวก็แนะนำเพื่อเป็นแนวทางเนาะ พ่อเสริฐเพิ่นก็ให้มาเพื่อเป็นแนวทางนะคะ ใส่ดุลพินิจพิจารณาค่ะ คงจะรู้เรื่องราวข่าวลือกันไปเรียบร้อยแล้วสำหรับพ่อเสริฐนะคะ เจ้าสำนักเซียนหวยทุกระบบนะคะ มาได้ทุกสังกัดเลยนะคะ ของพ่อเสริฐเนาะ ค่ะ ใครชอบหวยอะไรจัดให้ได้หมดทุกอย่างเลยนะคะ ความบ่รวยก็ย้อนบ่ซื้อล่ะพี่น้อง อย่าไปว่าลาวหลาย เลียโตนอาจารย์เพิ่นค่ะ ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่ อย่าไปตำหนิครูบาอาจารย์ อยากได้ก็จัด ไม่ชอบก็ผ่านแค่นั้นเองนะคะ ไม่ใช่เรื่องใหญ่นะคะ เบอร์โทรซ้อเขียวขึ้นให้เรียบร้อยนะคะ บนหน้าจอค่ะ ขอบุญขอบคุณพี่น้องเอฟซีหลายๆ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมรับฟังซ้อเขียวได้ดีเสมอมา โชคดีกันสุผู้สุคน ขอพบปะพี่น้องเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ